คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่พวกเราสองคนสู้ชิงและอาจารย์อดัมจะคัดเลือกคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามา ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ แล้วจะมาตอบให้หายข้องใจกันใน Ask Adam นี่แหละค่ะ โดยมีอาจารย์อดัมนะคะเป็นลูกมือที่ดีของสู้ชิงค่ะ
และสุจิงที่เป็นคนที่บ้าอำนาจมากๆนะฮะ
ก็ยังไม่มีวันจบสักทีนะคะ เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์อดัมอย่าเพิ่งอู้งานค่ะ เรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่า
ไม่อู้งานนะครับ I'm not shirking นะฮะไม่ได้อู้งาน
เพราะฉะนั้นไม่อู้งานก็เริ่มคำถามแรกกันเลย คุณศศิธรค่ะ อาจารย์อดัมถามมาว่า ชุบมือเปิบ ภาษาอังกฤษจะพูดว่ายังไงดีคะ
จริงๆ อดัมรู้สึกเหมือนว่าคำพูดนี้มีความหมายมากกว่าที่อดัม มากกว่าชุบมือเปิบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอดัมเข้าใจคำว่าเปิบก็คือกินมือก็คือ hand นะฮะเราชุบก็คือเหมือนจุ่มใช่ไหมครับ ประมาณนี้
ใช่ค่ะ คืออาจารย์อดัมเข้าใจทั้ง
แต่เหมือนจะมีความหมายมากกว่านี้
3 คำ แต่ว่าพอพูดถึงความหมายที่แฝงอยู่ก็ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับ
อ๋ออย่างนี้แล้วกัน
อธิบายหน่อย
ที่มาก็คือว่าการที่คนสมัยก่อนนะคะ เวลากินข้าวเขาก็จะไม่ได้ใช้ช้อนใช้ส้อมใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยเป็นช่วยหยิบข้าว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้มือก็ต้องเอามือไปจุ่มหรือว่าไปชุบในน้ำก่อนเพื่อที่จะให้เวลากินข้าว มือก็จะไม่ติดข้าวขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นในสมัยนี้ปัจจุบันจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาใช้ในการเปรียบเทียบลักษณะของการที่มีคนทำงานกันมาอย่างหนักหน่วง
อืม
แต่จู่ๆก็มีคนคนหนึ่งที่มาแย่งผลงาน แล้วก็คือขโมยความดีความชอบไปหมดโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลย นี่คือที่มาของคำว่าชุบมือเปิบ
ครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า to take credit for somebody else's work ก็ได้นะครับ ซึ่ง credit ในที่นี้ก็คือความดีความชอบนั่นแหละนะครับ หรือที่ใช้ทับศัพท์นะครับ credit นะครับ แต่ฝรั่งออกเสียงว่า credit credit to take credit for somebody else's work นะครับ ซึ่งอดัมก็ชอบ ที่จะ I like to take credit for Su Ching's work all the time นะครับ แล้วก็เอาไปเสนอให้กับเจ้านายของเรานะครับ
เป็นเรื่องจริง
เหมือนเป็นของอดัม
<laughs> นิสัยไม่ดีนะคะ อันนี้ฉันยกโทษให้ ทีนี้พอจะมีบางครั้งที่เราได้ยินประโยคที่บอกว่า give me some credit หรือว่า give me a little credit อย่างนี้หมายความว่ายังไงคะอาจารย์อดัม
ก็ประมาณว่าเชื่อถือฉันหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่ามักจะพูดในเวลาที่มีเพื่อนที่ไม่เชื่อถือหรือว่าแสดงอารมณ์เหมือนไม่ไว้ใจเรา แล้วก็เลยบอกเขาว่า give me some credit นะครับ ซึ่งอาจจะสังเกตนะครับ เวลาที่อดัมออกเสียงคำว่า give me อดัมก็จะรวมเป็น gimme นะครับ G I M M E gimme นะครับ อันนี้เป็นภาษาพูดนะครับที่ใช้แทน give me นะครับ เพราะว่าฝรั่งขี้เกียจในการพูด
ขี้เกียจ
give me แล้วก็เลยพูด gimme give me some credit
ค่ะ อ๋อถ้าดิฉันทักคุณคุณก็จะบอกคนไทยก็ขี้เกียจเหมือนกันที่ไม่ยอมพูดว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราก็จะไม่จบงั้นจบแค่นี้ก่อนคุณผู้ชมคะ นั่นก็คือวิธีการที่จะพูดชุบมือเปิบเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ